ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Go Club นะครับผมอืม วันนี้ก็จะมารีวิวโทรศัพท์ครับผมอ่า ตัวนี้ก็เป็น Sony ครับ Xperia xz สอง ครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ไม่มีในประเทศครับ ใครอยากได้สั่งเอาครับออนไลน์ครับ อ่า เป็นเครื่องของญี่ปุ่นครับตัวนี้เครื่องนอก ก็รองรับภาษาไทยครับผมคลื่นไทยรองรับครับผม ก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับของ Sony ครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด หลายปีนะเกือบเกือบสิบปี แต่ก็ยังใช้ได้ครับ อ่าใครอยากหาโทรศัพท์ราคาถูกๆดีๆไว้ใช้ มาชมตรงนี้ครับผมสำหรับคนที่ รับได้นะครับกับ โทรศัพท์รุ่นเก่า อ่ามาดูสเปคว่าเป็นยังไงบ้างครับพอใช้ได้ไหมครับ อ่าผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญเรื่องโทร โทรศัพท์สักเท่าไหร่ชำนาญเรื่องโทรศัพท์เท่าไหร่ครับก็พอดูสเปคเป็น บ้างนิดหน่อยพอดูได้ครับ ก็มาดูครับผมอืม ก็ อันนี้จะเป็น Sony Xperia xz สอง ครับผม Premium ครับผมราคาตอนเปิดตัวนะครับผมก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ราคาก็ลดมาแล้วครับผมก็หลายปีแล้ว ก็ ผมได้มาราคา สามพันสองร้อย นะครับตัวนี้ต้องสั่งจากนอกนะครับผม สั่งจากแอปส้มครับ ก็สเปค ความละเอียดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้น่าจะ Full เอช ดี หรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ตามนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้รู้เท่าไหร่ครับ ซิมสองซิมแต่ตัวนี้ที่ผมสั่งมาตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นสองซิมแต่จริงมันเป็นซิมเดียวนะครับผมกับอีกช่องหนึ่งมันจะเป็นช่องให้ใส่ อ่า เอส ดี card รองรับ สี่จี นะครับผมอ่าแต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึง ตัวนี้ถ้าผมใช้เออดูดูสัญญาณนะครับ คือมันเกาะ สามจี อ่ะมันไม่ไปเกาะ สี่จี เว้นแต่ว่าถ้าคุณเปิดอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มันจะไปเกาะ สี่จี ให้ แต่ว่าคลื่นเดียวนี้ก็ไม่มีผลนะกับการใช้ก็ใช้ได้ปกติครับผม ตอนแรกผมก็ตกใจอยู่นึกว่าแต่มันจะหายไปเลย มันก็ไม่หายครับผมมันก็ติดแค่นี้ แต่พอเปิดเปิดใน อินเทอร์เน็ตมันก็ขึ้น สี่จี อ่าอ่ารองรับเนี่ย คลื่นก็ตามนี้ครับผม เป็น Android แปด นะครับตรงตัวนี้อ่าอัปเดตถึง Android สิบ นะครับผมก็รองรับแอปธนาคารทุกแอปครับผม แอปธนาคารน่าจะอยู่ที่ Android เก้า นะถ้า แปด หรือ เก้า ผมก็จำไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ ก็รองรับได้ ไม่รู้ได้อีกกี่ปีครับก็ ใช้ไปครับผม อ่าบันทึกวิดีโอกล้อง กล้องหน้า สิบสาม ล้านนะครับผม กล้องหลังอยู่ที่ สิบเก้า ล้านกับ สิบสอง ล้านนะ อ่า ไหนไม่บอก สิบเก้า ล้านกับ สิบสอง ล้านเนี่ย ก็บันทึกวิดีโอ โฟร์ เค นะฮะ แต่อย่างนี้ก็ โฟร์ เค ครับผม อ่า สแกนนิ้วมือ สแกนนิ้วมือจะอยู่ข้างหลังครับ ใกล้กับกล้องแล้ว ใช้แรกๆก็ผมก็สแกนถูกสแกนผิด เพราะว่าอยู่ใกล้กัน ก็ใช้ไปนานก็ชิน อ่า ดูสเปคตามนี้แล้ว แบตให้มา สามพันห้าร้อย นะครับผม ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ก็ไม่ไวเท่าไหร่ครับ รองรับระบบชาร์จไร้สาย อันนี้ไม่แน่ใจว่ารองรับหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตามสเปคมันมันรองรับไร้สาย แต่ผมยังไม่เคยลอง ก็ช่างชาร์จสายเอา ไม่มีปัญหา ตัวนี้จะให้แรมมา ไหนล่ะ ไม่บอก กล้องหน้า สิบเก้า กล้องหลัง สิบสอง กล้องหลัง สิบเก้า กับ สิบสอง ฮะ แรมให้ หก กิก รอมให้ หกสิบสี่ กิก สามารถใส่ ไมโคร ยู เอส บี เอ่อ ไมโคร เอส ดี การ์ด ได้เพิ่ม ก็ราคาก็ประมาณนี้ ก็สำหรับผมใช้นะครับ ก็พอใช้ครับผมใช้ได้ครับผม ก็เรือธงเมื่อกี่ปีอะ เกือบสิบปีที่แล้ว ใช้ดีครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาโทรศัพท์ดีๆไว้ใช้สักเครื่อง อยากสัมผัสกับโทรศัพท์เครื่องราคาแพงๆ หลักหมื่นสองหมื่น แต่ไม่มีงบ มีงบแค่หลักพันก็เอารุ่นเก่าแบบนี้ใช้ ใช้ได้ยังใช้ได้ทุกแอปครับผม รองรับทุกทุกแอป ก็ผมใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ เรื่องสัมผัสก็ ก็ไม่ถึงกับหวือหวา แต่ก็ไม่สะดุด ใช้งานได้ สำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ใช้หนักครับผมเป็นช่างก็ใช้พวกงานกล้องพวก อ่า เกี่ยวกับพวกสมาร์ทโฮมพวกอะไรเงี้ย ผมใช้เยอะ อืม แรมหกก็ เดี๋ยวนี้ก็แรมสี่ก็น้อยแล้วครับผม แรมหกก็ยังพอใช้ได้ครับผม ได้ ก็ไม่มีกระตุกครับผม ก็สำหรับที่คนที่กำลังมองหาโทรศัพท์ แต่มีงบน้อย ก็ลองไปใช้ดูครับผม อ่า เผื่อเป็นแนวทาง ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อืม อ่าสำหรับข้อมูลถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผม ผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องนี้ แต่ก็มารีวิวให้ชม เพื่อเป็นหนึ่งตัวเลือกให้ ใครหลายๆคนครับ แต่ต้องสั่งนะครับผม อืม ไม่มีในประเทศนะ หาเคสก็ยากหน่อย หาฟิล์มก็ยากหน่อย ก็เป็นโทรศัพท์ที่ไม่ได้วางขายในประเทศไทย ณ ตอนนี้น่าจะใช่นะ แต่รุ่นใหม่ๆออกมาผมก็ชอบอยู่นะ ราคาก็ยังว่าโซนี่มีแต่ราคาสูงๆ จับต้องยากราคาสำหรับคนไม่มี ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ